นี้นะครับแบ่งปันเรื่องเกี่ยวกับข้อคัมภีร์ยอดฮิตใน คริสเตียนทุกคนต้องเคยได้ยินแน่ๆเลยนะครับตั้งแต่เปิดโบสถ์มาเลยนี่นะครับมีพี่น้องที่น่ารักมากๆนะครับพยายามส่งยาสระผมหลายยี่ห้อให้ผมมากเลยนะครับ ก็มียี่ห้อหลากหลายมากเลยนะครับมีสรรพคุณตั้งแต่ไทยๆจนเกาหลียันอเมริกานะครับล้วนมีสรรพคุณหลากหลายในการเพิ่มจำนวนผม ด้านหลังผมนี่นะครับผมก็เลยถ่ายแต่มุมหน้าอย่างเดียวนะครับผมก็ลองหลายยี่ห้อมากเลยนะครับบางยี่ห้อก็ต้องหมักไว้เจ็ดนาที บางยี่ห้อล้ำกว่าบอกเจ็ดวินาทีนะครับต่างมีวิธีการใช้ที่หลากหลายมากผมก็ลองใช้ดูนะครับ บางอันเนี่ยใช้แล้วผมแห้งมากเลยนะครับแบบไม่ไม่ work ก็ก็หยุดใช้ไปบางอันบางอันใช้แล้วรู้สึกดีนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามัน ทำให้สีหนังศีรษะดีขึ้นนี่นะครับผมก็ใช้ไปนะครับแต่แน่นอนมีผลิตภัณฑ์บางอันที่ใช้แล้วรู้สึกว่าไม่เข้านะครับ สิ่งที่ผมทำก็คือผมหยุดใช้นะครับเช่นเดียวกันนะครับอะไรที่มัน work สมมตินะครับอยู่ดีนะครับผมของผมข้างหลังมันดกดำมากๆเลยนะฮะทุกคนคงตกใจและถามว่าใช้ยี่ห้อไหนยี่ห้อไหนเข้าวินอาจารย์นะครับสิ่งที่สำคัญก็คือว่า ไม่ต่างกับพระคัมภีร์ที่ผมจะพูดวันนี้นะครับในพระธรรมหนึ่งทิโมธีบทที่สามข้อที่สิบหกนะครับคริสเตียนหลายคนท่องได้แน่ๆพระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้านะครับเพื่อเป็นประโยชน์ในการสอนการตักเตือนว่ากล่าวและการปรับปรุงแก้ไขคนให้ดีและการอบรมในความชอบธรรม พระคัมภีร์ตอนนี้นะครับพูดถึงคุณสมบัติของพระวจนะพระเจ้านะครับ คริสเตียนหลายคนเนี่ยไม่ค่อยหยิบพระวจนะมาใช้หรือไม่ค่อยอ่านพระวจนะ หรือว่าไม่ค่อยจริงจังมากนักกับการศึกษาพระคัมภีร์เพราะว่าเขารู้สึกว่าเป็นแชมพูที่ไม่ได้ผล มันไม่สามารถจะปลูกผมแห่งเศรษฐกิจของท่านขึ้นมาได้ แชมพูยี่ห้อนี้คงไม่สามารถปลูกผมแห่งความสัมพันธ์ที่แตกร้าวท่านกลับมาได้แชมพูยี่ห้อนี้ไม่สามารถจะปลูกเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บท่านจะหายได้ท่านก็เลยไม่เคยหยิบแชมพูที่ชื่อว่าพระวจนะพระเจ้ามาใช้ เท่าไหร่นักเพราะว่ามันดูไม่ค่อยได้ผลนะครับแต่พระคัมภีร์ตอนนี้พูดชัดเจนเลยนะครับว่าคุณสมบัติของพระคัมภีร์นะครับ ได้รับการผลิตจากโรงงานที่ชื่อว่าพระเยโฮวานะครับมีประโยชน์ในการสอนตักเตือนว่ากล่าวปรับปรุงแก้ไขคนให้ดีและการอบรมในทางธรรม พระคัมภีร์ตอนนี้พูดชัดเจนถึงฤทธิ์อำนาจแล้วก็ความจำเป็นแล้วก็ประโยชน์อย่างมหาศาลของพระวจนะพระเจ้านะครับอืมหมายว่าแล้วแต่ว่าผมจะอธิบายมุมหนึ่งแน่นอนผมเป็นคริสเตียนมานานนี่นะครับเรื่องนี้ท่องได้เลยเมื่อก่อนอยู่ที่โบสถ์นี่นะครับจะมีการท่องว่าพระวจนะพระเจ้านะครับท่องข้อนี้เลยนะครับว่ามีประโยชน์ในการสั่งสอนว่ากล่าวนี้นะครับแต่ผมจะขออนุญาตอธิบายเป็นตอนๆเป็นหลินหุ้ยกับช่วงๆนี้นะครับว่าท่านจะได้เข้าใจว่าพระวจนะพระเจ้าแต่ละตอนหรือแต่ละข้อแต่ละตอนอธิบายคุณสมบัติชัดเจนจริงๆคือเรื่องอะไร พี่น้องเข้าใจไหมครับชมพูสำหรับคนผิวหนังศีรษะแห้งอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าอะไรท่านจะได้เข้าใจว่าพระวจนะพระเจ้าเนี่ยมีประโยชน์จริงๆยังไงสำหรับพี่น้องที่ยังอ่านพระคัมภีร์ไม่จบหนึ่งรอบนี้นะครับผมขอแสดงความยินดีกับท่านด้วยว่า ท่านกำลังจะเข้าใจว่าทำไมท่านต้องอ่านพระวจนะอย่างขมักเขม้นแล้วก็อย่างใส่ใจ เพราะว่ามันมีประโยชน์จริงๆนะครับอืมแน่นอนนะครับเราเชื่อในเรื่องฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์แต่เราไม่เคยบอกว่าเราละเลยพระวจนะพระเจ้านะครับเพราะฉะนั้นพระเจ้าตอนนี้นะครับในตอนนี้เนี่ยนะครับบอกว่าพระคัมภีร์บอกเป็นประโยชน์นะครับข้อแรกก็คือเป็นประโยชน์ในการสั่งสอนนะครับคำว่าเป็นประโยชน์นะครับมาจากคำว่า of hilo นะครับที่แปลว่าบางอย่างที่มีความจำเป็นมากๆนะครับมีความจำเป็นมากๆที่สุดเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นต้องการอย่างยิ่งยวดนะครับคล้ายๆกับกะเพราแล้วไม่มีใบกะเพราก็ไม่เรียกว่ากะเพรานี่นะครับอาจจะไม่ได้จำเป็นมากนักถ้ามีบางทีก็ผัดแบบไม่มีใบเอาใบโหระพาใส่แทนเพราะว่าซื้อใบกะเพราไม่ทันนี่นะครับแต่ตอนนี้ไม่ใช่นะครับคำว่า of hilo เนี่ยแปลว่าพระวจนะพระเจ้าเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆจำเป็นมากๆในการที่จะไปถึงอะไรบางอย่างนะครับเปาโลเนี่ยใช้คำนี้นะครับแปลว่าพระวจนะพระเจ้าไม่ใช่ทางเลือกนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆกับชีวิตแน่นอนนะครับถ้าเรามีไมโครเวฟแต่เราไม่มีไฟฟ้านะครับเราไม่สามารถจะใช้ประโยชน์อะไรจากไมโครเวฟได้เลยหลายครั้งชีวิตคริสเตียนนี้นะครับคริสเตียนที่ขาดพระวจนะพระเจ้านี่นะครับจะเป็นพระคัมภีร์เนี่ยมีพูดตอนหนึ่งในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งข้อที่สี่นะผมจำไม่ผิดคนอธรรมเป็นเหมือนเหมือนแกลบนะครับถูกลมพัดไปคำว่าแกลบตรงนี้อธรรมนี่ไม่ได้แปลว่าเป็นคนไม่ดีนะครับหมายถึงคนที่ไม่มีพระวจนะในชีวิตพี่น้องเข้าใจไหมมันมีสองกรณีนะครับคริสเตียนเนี่ยคริสเตียนไม่รู้พระคัมภีร์แล้วก็เลยไม่รู้จะทำอะไรกับประเด็นที่สองคือว่าคริสเตียนรู้แต่ไม่ทำนะครับแต่ประเด็นที่สามคือรู้และทำประเด็นก็คือว่าเราไม่ควรจะอยู่ในกลุ่มที่ไม่รู้แล้วก็ไม่ทำคนที่อยู่ในกลุ่มไม่รู้และไม่ทำเนี่ยนะครับเป็นคนที่น่าสงสารมากๆเลยเพราะว่าเป็นคนที่มีไมโครเวฟมีคนที่มี MacBook ที่บ้านแต่ไม่มีไฟท่านมีอุปกรณ์ที่สามารถสร้างความสะดวกสบายให้ท่านได้อย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลงคำนวณพิมพ์เอกสารแต่เสียดายอย่างเดียวเลยมีปรินเตอร์ด้วยแต่ไม่มีไฟฟ้าท่านกำลังเป็นคนที่ขาดประโยชน์สูงสุดจากอุปกรณ์ที่มีมีศักยภาพสูงส่งนะครับเปาโลได้ผูกคำว่า off hilo เนี่ยนะครับกับคำว่ามีประโยชน์ในการสั่งสอนคำว่าสั่งสอนนี่นะครับใช้คำว่า doctrine ในภาษาอังกฤษที่มาจากคำว่า didaskalia นะครับที่แปลว่าศาสนศาสตร์หรือหลักคำสอนซึ่งในความหมายหมายความว่าทุกอย่างที่เราเชื่อนี่นะครับมันเกิดจากสิ่งที่เราเป็นหลักคำสอนในชีวิตของเรานะครับบางคนนี่นะครับเชื่อว่าอย่างวันนั้นน้องไอโกะมาบอกว่าเชื่อว่าคนกตัญญูตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ก็เลยไปลงทุนก็คิดว่าจะ work นะครับโดนไปยี่โดนไปสิบพอสิบกว่าล้านนี้นะครับที่เล่าให้ฟังหมายว่ามันมันก็เป็นการที่ shape ว่าคนสอนว่าคนกตัญญูก็น่าจะทำอะไรสำเร็จมันก็เลยเป็นตัวที่ทำให้เขาเชื่อมชีวิตไปแบบนี้หลักคำสอนทุกอย่างบนชีวิตเรานี้นะครับมักจะนำพาชีวิตเราไปในทิศทางบางทิศทางเสมอนะครับหลายครั้งก็โดนปลูกฝังมาจากหลักปรัชญาความคิดคำสอนต่างๆที่วางรากฐานบนชีวิตของเรานะครับ อืมเช่นนะครับบางคนเนี่ยถูกสอนมาว่ายิ่งเก็บยิ่งยิ่งมั่งคั่งนะครับยิ่งเก็บยิ่งตนีทีเหนียวเนี่ยยิ่งจะยิ่งมีมีมากนะครับหรือว่าบางคนแต่ในความเป็นจริงพระคัมภีร์ไม่เคยสอนแบบนี้ถ้าเราไม่ยึดคำสอนที่ตรงตามออฟไฮโลหรือตรงตามพระวจนะพระเจ้าที่ถูกต้องตามหลักการสุดท้ายนี่นะครับเราก็จะไปสู่พื้นที่ของชีวิตที่เราไม่อยากไป พี่น้องเข้าใจไหมทำไมพระคัมภีร์ก็เลยบอกว่าจำเป็นต้องยิ่งง่ายๆนะครับจะสร้างตึกเนี่ยนะครับจำเป็นอย่างยิ่งยวดที่จะต้องมีแบบ ที่ถูกต้องถูกคำนวณ loading จากสถาปนิกมาแล้วว่ามันจะไม่ล่มมันจะไม่มันจะไม่ล้มจะไม่พัง เขาจะมันมันไม่ใช่เป็นแค่ว่ามีแบบหรือไม่มีแบบก็ได้นะครับจำเป็นต้องมีแบบอย่างยิ่งยวดขาดไม่ได้จริงๆเนี่ยหลักพระวจนะพระเจ้ากับคำสอนจำเป็นต้องมีคำสอนที่เต็มไปด้วยหลักการของพระคัมภีร์ที่จะเชฟชีวิตของเราไปให้ถูกต้องพี่น้องเข้าใจไหมครับเช่น ยิ่งจำหน่ายยิ่งมั่งคั่งนี่คือหลักการของพระคัมภีร์พระคัมภีร์ไม่เคยสอนมาให้เรายิ่งเก็บมากๆเราจะยิ่งพระคัมภีร์บอกสะสมได้แต่ทีละเล็กทีละน้อยเราจะมั่งคั่งแต่พี่บอกว่ายิ่งจำหน่ายออกไปยิ่งมั่งคั่ง นะครับหรือว่าการหว่านเนี่ยในภาษาเดิมนะครับก็ให้ความหมายของการหว่านต่อเนื่องไม่ใช่เป็นการหว่านครั้งเดียวคริสเตียนส่วนมากลองหว่านสักครั้งหนึ่งแล้วดูมันจะเกิดผลไหม แต่พระคัมภีร์ให้ sense ให้ tense ของการหว่านแบบไปเรื่อยๆแล้วท่านจะเก็บเกี่ยวในวันหนึ่ง เพราะฉะนั้นการไม่เข้าใจพระวจนะพระเจ้าเนี่ยนะครับแล้วทำให้เราเกิดหลักคำสอนผิดๆนะครับซึ่งหลายครั้งศัตรูนะครับไม่ได้บอกว่าคำสอนพระคัมภีร์ไม่จริงแต่สอนให้มันเพี้ยนไปนิดหนึ่ง เช่นนะครับบางคนกลัวตายมากๆเลยนะครับจะไป อะไรก็ตามมันกลัวตายมากๆเลยนะครับแต่พระคัมภีร์บอกว่าสิ่งที่เราควรกลัวคือผู้ที่ทรงสามารถโยนท่านลงไปในความตายครั้งที่สองได้ สิ่งเดียวที่เราควรกลัวนะครับก็คือว่าการตายครั้งที่สองการตายไปจากหน้าพระพักตร์ของพระเจ้า เราไม่ต้องไปกลัวมากนะครับความตายในโลกนี้วันหนึ่งเราก็ต้องตายอยู่ดีผมรับประกันห้าร้อยปีจากนี้ทุกคนจะตายหมด นะครับหรือไม่ก็เหี่ยวสุดๆนะครับท่านตายแน่ๆนะครับวันหนึ่งท่านจะเหี่ยวแล้วท่านก็จะตายในที่สุดนะครับท่านจากโลกนี้ไปแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นมุมมองความคิดของพระวจนะที่พยายามเชฟหรือสอนท่านและผลักดันไปในทิศทางที่ควรจะเป็นนะครับเลยเป็นเรื่องจำเป็นมากๆนะครับเราเนี่ยเป็นผลของหลักข้อเชื่อบนชีวิตของเรานะครับเช่นเลยนะครับคนจีนเนี่ยชอบสอนอันนึงบอกว่าต้องทำงานหนักนะครับหรือต้องทำงานหนักนู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับสุดท้ายเนี่ย หลายคนเนี่ยก็อยู่บนชีวิตของการที่ทำงานทั้งทั้งทั้งวันทั้งคืนเข้าใจไหมครับแต่ในพระเจ้าบอกว่าเป็นในในหลักการของพระคัมภีร์คือการบอกว่าเรานี่นะครับเป็นเป็นบุตรเป็นลูกนะครับจงขอแล้วจะได้เราก็ทำงานเต็มที่นะครับเต็มที่แต่ว่าเราเชื่อในเรื่องของการทำน้อยได้มาก เราเชื่อของการหว่านหว่านเก็บเกี่ยวสิ่งที่ไม่ได้หว่านซะด้วยซ้ำบางอย่างเราไม่ได้หว่านจะเก็บเกี่ยวสิ่งนั้นจริงๆนะครับนี่แหละเป็นหลักการพระคัมภีร์เพื่อจะแล้วเราเอาจริงๆนะครับในความเป็นจริงคริสเตียนจริงๆเลยนะครับที่มาเป็นคริสเตียนมาสักช่วงใหญ่ๆนี่นะครับ ถ้าท่านไปดูในรายละเอียดนะครับหลายๆความคิดในชีวิตของท่านนี่นะครับมันมันผิดจากหลักการของพระวจนะแนวความคิดบางอย่างบนชีวิตเรานี่นะครับมันเต็มไปด้วยความเพี้ยนในความคิดความเชื่อเต็มไปหมดเลยนะครับผมเองเนี่ยเยอะแยะเลยนะครับเช่นตอบแทนเรื่องนี้อย่างนี้ไหมมีปัญหาอย่างนี้ควรจะแก้อีกแบบหนึ่งหลายครั้งนะครับความคิดเนี่ยเรามันผิดเพี้ยนเต็มไปหมดเลยจากพระวจนะของพระเจ้าพี่น้องฟังดีนะครับเช่นวิธีการพระคัมภีร์บอกว่าในพระธรรมมัทธิวบทที่เจ็ดข้อยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ดนะครับเหตุฉะนั้นผู้ได้ยินคำเหล่านี้ประพฤติตามเป็นผู้มีสติปัญญาสร้างเรือนไว้บนศิลา พระคัมภีร์ตอนนี้หมายถึงรากฐานที่จะทำให้ถล่มลง และพระคัมภีร์ตอนนี้เหมือนคนที่มีสติปัญญาสร้างเรือนตัวเองไว้บนศิลา ฝนตกน้ำก็ไหลเชี่ยวลมก็ประทัดเรือนนั้นนะครับแต่เรือนนั้นไม่ได้พังลงแต่รากตั้งอยู่บนศิลา ได้ยินและทำตามพระคัมภีร์ตอนนี้กำลังพูดถึงการสร้างบ้าน การสร้างบ้านนี่นะครับหมายถึงการทุ่มเทบางคนเนี่ยผ่อนบ้านอยู่สามสิบปีหมายว่าคือรายได้ทั้งชีวิตของตัวเองนะครับเช่นในการผ่อนบ้านหมายว่าไงครับพระคัมภีร์กำลังบอกว่าคริสเตียนหลายคนนะครับไม่ได้สร้างชีวิตตัวเองในการดำเนินชีวิตเนี่ยตามหลักการของพระคัมภีร์ ฟังแล้วไม่ได้ทำตามบอกว่าเสาต้องใช้สเปคนี้นะครับฟังบอกสเปคอย่างนี้ใช้ก็ดันไปใช้สเปคอีกอันหนึ่ง นะครับเช่นควรจะเป็นคริสเตียนที่มาโบสถ์สม่ำเสมอก็อาจจะสร้างสเปคบอกว่าไม่ต้องมาทุกสัปดาห์ก็ได้ นี่นะครับหรือว่าได้ยินเรื่องของการถวายสิบลดก็ไม่ถวายสิบลดนี่นะครับหรือว่าได้ยินเรื่องของการที่ชีวิตคริสเตียนต้องแต่งงานกับ ไม่หุ้นกับคนไม่เชื่อ พระคัมภีร์บอกว่าให้ให้ทำตามแต่ท่านก็ดันไม่ทำตาม ท่านก็เลยไปหุ้นกับคนไม่เชื่อนี่นะครับสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นการสร้างเรือนไว้บนทราย สุดท้ายนี่นะครับแบบว่ามีกำลังบอกว่าการงานทั้งชีวิตของท่านนี่นะครับเสียเวลาเหน็ดเหนื่อยมาทั้งชีวิตสร้างบ้านบนทรายกับสร้างบ้านบนศิลาใช้เงินพอๆกัน อาจจะเหนื่อยมากกว่าหน่อยหรือว่าอาจจะใช้เวลามากๆและทุ่มเทเงินไปมากพอๆกันแต่ฟังดีนะครับพระคัมภีร์บอกว่าเวลามีเหตุการณ์เข้ามาปะทะนี่นะครับปะทะเรือนนั้นเรือนนั้นก็พังทลายลงซึ่งการพังทลายพระคัมภีร์บอกว่ายิ่งใหญ่ยิ่งนัก พระคัมภีร์บอกว่าการที่เราไม่เชื่อฟังพระเจ้าเนี่ยนะครับแล้วดำเนินชีวิตไปเรื่อยๆนะครับเป็นสร้างรากฐานชีวิตของคริสเตียนเราขึ้นมานี่นะครับบนความเชื่อในพระเจ้าแต่สุดท้ายนะครับพอเจอเหตุการณ์บางอย่างขึ้นมาถ้าท่านไม่เชื่อฟังนี่นะครับชีวิตท่านจะพัง ผมเนี่ยเป็นคริสเตียนมานานพอนะครับอาจจะหน้าเด็กนะครับก็เป็นคริสเตียนมาตั้งแต่ปีสามแปดนี่นะครับโอ้นานมากบางคนยังไม่เกิดเลยนะครับ อย่าไปพูดถึงคนอื่นอีกนะครับอย่าไปไปทำ พี่บีอะไรเงี้ยอย่าไปถามว่าพี่บีเชื่อเมื่อไหร่นะฮะก็ใกล้ๆอาจจะมากกว่าผมนิดนึงแค่นี้หน้าเด็กนะครับแต่ประเด็นก็คือว่า ประเด็นก็คือว่าผมอยู่นานพอที่จะเห็นชีวิตบางคนล่มจม ผมเห็นจริงๆเลยว่าคริสเตียนบางคนนี่นะครับ วางรากฐานดูเหมือนไปได้ดีมากเลยนะครับพอพอตอนปลายๆแค่ บางคนก็หลงหายไปแล้วบางคนก็ทิ้งพระเจ้าไปแล้ว พี่น้องเพราะเขาไงครับในใน detail ของการสร้างบ้านเขานะครับดูเหมือนใหญ่โตมากเลยแต่เขาไม่ได้สนใจว่าต้องใช้น็อตคุณภาพเขาไม่สนใจว่าต้องใช้เสาคุณภาพเขาไม่สนใจในรายละเอียดเรื่องของการฉาบปูนเรื่องของทำการ connection ของเหล็กในการในการหล่อเสาขึ้นมาเขาไม่ได้สนใจรายละเอียดว่ามันต้องสร้างอย่างมั่นคง และสุดท้ายนะครับพอผ่านมามีชีวิตมีกระทบมีคนมาล่อลวงมีเหตุการณ์ข่มเหงบางทีมีโบสถ์แตก บ้านเขาก็พังทลายลงเพราะเขาไม่มีความเชื่อที่มั่นคงในพระเจ้า พี่น้องเข้าใจไหมครับท่านจะหนีเสียเสียเวลาฟรีถ้าท่านไม่เชื่อฟังหลักการทั้งหมดนะครับเวลาใคร สร้างบ้านสร้างตึกนะครับจะรู้เลยนะครับมันมีทางเลือกในการจะเลือกสเปคต้องจ่ายราคามากหน่อยจะซื้ออุปกรณ์ดีกว่ามันจะมั่นคงและแข็งแรงนะครับพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยบอกว่าเป็นการสร้างทุกอย่างตามแปลนของพระคัมภีร์จริงๆนะครับคริสตจักรนี้นะครับ บางทีเนี่ยมันมันมีหลายหลายมุมมองมากเลยนะครับเมื่อวานเนี่ยผมสอนเรื่องตอนกลางคืนที่ต่างประเทศนะครับสอนเรื่องให้เราลงรากอยู่ในฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า ไม่ใช่แค่สติปัญญามนุษย์เท่านั้น บางทีนะครับเรากังวลว่าคนจะไม่เข้าใจเรื่องพระเจ้านะครับบางทีเรากังวลอย่างผมนี่นะครับก็กังวลว่าจะต้องสอนเรื่องนู้นนี่นั่นนะครับแต่ว่าหลายครั้งในประสบการณ์พระอาจารย์เปาโลบอกว่าให้ให้วางรากคนบนพื้นฐานของประสบการณ์ในการรู้จักพระเจ้าก่อน ในฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าก่อนและสุดท้ายหลายคนเนี่ยก็มีความเชื่อที่เติบโตและอาจจะค่อยๆรู้พระวจนะพระเจ้าตามไปเรื่อยๆนะครับหลายครั้งก็มั่นคงกว่าหมายความว่าแบบแปลนหรือวิธีการพระคัมภีร์นะครับมันมี detail หลายครั้งการเรียนแบบไม่ตั้งใจหรือว่ามาฟังพระวจนะพระเจ้าแบบผ่านๆนี่นะครับมันจะทำให้เราเนี่ยพลาดจริงๆเพราะเพราะหมายว่าเราจำสเปคผิดแล้วพอเราไปทำผิดบางเรื่องนี่นะครับมันเบ้ไปนิดนึงเนี่ยมันสร้างมันทำให้เราต้องกลับรถยาวแล้วก็ไกลมากๆเลยนะครับนอกจากนี้คำว่า op hilo เนี่ยนะครับเป็นคำที่มีการเชื่อมโยงกับคำว่ากฎหมายนะครับกฎหมายเนี่ยเป็นเรื่องที่จำเป็นต้องเชื่อฟังจำเป็นต้องรู้เอง จำเป็นต้องศึกษาเองในเรื่องเหล่านั้นนะครับหมายว่าพระคัมภีร์กำลังบอกว่าเราจำเป็นที่จะต้องมีความรู้ในเรื่องนี้อย่างชัดเจนไปสวิตเซอร์แลนด์เล่าให้ฟังบ่อยๆนะครับจอดรถผิดที่โดน สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นแปดพัน นะฮะไม่ใช่ไม่ใช่ห้าร้อยบาทนะครับจอดผิดที่เนี่ยปรับท่าน สองหมื่นแปดพัน ซื้อตั๋วเครื่องบินได้อีกรอบหนึ่งสองรอบเลยนะฮะบางทีซื้อดีเนี่ยได้เลยนะฮะ หมื่นห้า หมื่นหก พัน เนี่ยซื้อได้รอบหนึ่งไปกลับแต่ประเด็นก็คือว่าถ้าเราไม่จำเป็นไม่ไม่ระวังนี้นะครับเราจะไม่เราเราจะพลาดจากพระวจนะพระเจ้าจริงๆพี่น้องฟังดีนะครับหลายครั้งนะครับบางคนเนี่ย ไปฟังคำสอนที่อาจจะไม่ได้ carefully ในการ ในการสอนมากนัก บางบางอันเนี่ยผมผมเคยไปทำคุณหมอเตรียมเทศนี่นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นเด็กทำ PowerPoint อาจารย์หมอก็จะส่งมาให้ผมทำกลางคำเทศนี่นะครับ ผมทำเฉพาะสไลด์นี่นะครับแปดสิบสไลด์คำเทศเดียวของของอาจารย์หมอนี่นะครับแปดสิบสไลด์ผมเนี่ยต้องนั่งอ่านหมดเลยนะจะทำทั้งภาษาไทยอังกฤษและเยอรมัน ครับคำหนึ่งปาไปปาไปปาไปสามหน้าแล้วนะครับแล้วผมก็ต้องมาดูผมก็นั่งอ่านสคริปต์ของแกละเอียดมากเลยนะครับ โอ้โหนี่เรื่องหนึ่งเนี่ยแล้วพอบางทีเทศนะพระวิญญาณนำเทศอยู่หน้าเดียว ผมก็ทำตาปิบๆหน้าเดียวเอง อาจารย์ไม่กดไปอีกสไลด์เหรอครับ ผมทำมาตั้งแปดสิบหน้า กดกดกดไหมครับ <laughs> ผมก็แบบอืมก็โอเคแต่ว่าสิ่งที่ผมเห็นนะครับพี่น้องการสอนพระวจนะพระเจ้านะครับจำเป็นต้องมีการผมเนี่ยบางบางอย่างเรื่องที่ผมจะสอนพรุ่งนี้เรื่องโซไทนี่นะครับผมก็ มันมีเขียนในพระคัมภีร์ด้วยเหรอคือจริงๆนะผมไม่ได้แบบอยู่ดีหยิบขึ้นมาแล้วผมก็นั่งเอาเทียนมึงมานั่งแล้วผมก็พิมพ์ตามไม่ใช่ผมก็ไปศึกษาว่าพระคัมภีร์เขียนตรงนี้เอ๊ะแล้วมันใช่เหรอแล้วตอนดาวิดเจอโจนาธานเขาบอกเป็นเรื่องความสัมพันธ์ก็เพิ่งรู้จักกันหรือเปล่าในพระคัมภีร์ไม่เคยเจอกันเลยมาเจอกันครั้งแรกตรงนั้นอ้าวก็ไม่รู้จักกันนะดิ เราเราจะไปบอกว่าโซทายจากความสัมพันธ์ใช่เหรออะไรอย่างเงี้ยนะฮะผมผมก็แบบ carefully มากเลยเพราะว่าผมรู้ว่าผมสอนผมไม่ได้อยากสอนเพื่อจะแบบ ได้ชื่อเสียงเพราะว่าถ้าผมสอนผิดเนี่ยผมเดือดร้อนเลยเพราะผมต้องรับผิดชอบกับพระเจ้าเพราะฉะนั้นหลายๆอันนี้นะครับผมเลยจำเป็นที่จะพยายามจะศึกษาพระวจนะพระเจ้า อย่างดีจริงๆพี่น้องกันหลายบางบางอันนี่นะครับฟังแล้วมันแต่แบบ ตีความแปลกๆนะครับเช่นอยู่ดีพระคัมภีร์ในพระธรรมวิวรณ์นี่เป็นพระคัมภีร์ที่ตีความยากมากเลยนะครับแล้วก็บางคนเนี่ยตีความอย่างเช่นถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับก่อนอิสราเอลจะเป็นประเทศเนี่ยเขาก็บอกว่าอุกาบาตคือกองทัพของศาสนาหนึ่งผมก็นั่งคิดว่าพระคัมภีร์มันซับซ้อนขนาดนั้นเลย เลยครับแม่น้ำยูเฟรตอะไรเงี้ยตีความอะไรอีลุงตุงนางมาสอนกันเต็มหมดเราก็ชอบความลึกลับนี่นะครับชอบประมาณว่าแบบชอบหมดดูหมออ่ะคริสเตียนไม่มีดูหมอก็เลยไปดูวิวรณ์แล้ว เพื่อได้ดูอะไรลึกๆนี่นะฮะสุดท้ายนะครับก็เดือดร้อนกันไปใหญ่เลยเพราะว่าไปตีความกันผิดนะครับก็เลยจำเป็นต้อง careful จริงๆนะครับหนังสือเล่มหนึ่งในมีหนังเรื่องนึงนะครับชื่อ Green Book นะครับ Green Book นะครับไม่เกี่ยวกับอาจารย์บุ๊กนะครับ Green Book ก็คือ ในสมัยก่อนนะครับในอเมริกาเนี่ยจะมีการเหยียดผิว แล้วคนแอฟริกันนี้นะครับจะต้องมีต้องมีหนังสือหนึ่งชื่อ Green Book ที่ระบุว่าถ้าคุณเป็นคนผิวดำคุณเข้าไปในแถบคนขาวคุณจะพักได้แค่ที่นี่ที่นี่ที่นี่เท่านั้น ถ้าคุณไปพักที่อื่นนี่นะครับคุณอาจจะโดนข่มเหงได้แล้วก็ในในภาพยนตร์เนี่ยคนที่ถือ Green Book คนนี้เป็นนักเปียโนระดับประเทศเลยเก่งมากๆเลยนะครับแบบ professional มากเป็นคนดำ แล้วก็จ้างคนขาวขับรถแล้วก็ขับไปในบางที่เนี่ยเขาเนี่ยก็ต้องไปพักได้เฉพาะโรงแรมโทรมๆแล้ว อยู่ในบ้านเวลาเล่นเปียโนเสร็จต้องไปเข้าห้องน้ำนอกบ้านเพราะว่าเจ้าของบ้านเป็นคนขาวไม่ให้เข้าเหยียดผิวมากๆนะครับหมายว่าการอ่านคู่มือเนี่ยก็เป็นเรื่องทำให้เราปลอดภัย แน่นอนการที่เราอ่านพระวจนะพระเจ้าอย่างรอบคอบนี่นะครับทำให้ท่านปลอดภัย ใน มือถือจะมีแอปหนึ่งชื่อ Bible นะครับสีน้ำตาลน้ำตาลถ้าท่านเข้าไปดูที่แผนการอ่านนะครับและพิมพ์คำว่าโรเบิร์ตโรเบิร์ตนะครับมันจะขึ้นแผนการอ่านหนึ่งปีขึ้นมา อ่านสลับกันแค่กดฟังวันละประมาณสักครึ่งชั่วโมงท่านก็อ่านพระคัมภีร์จบหนึ่งรอบภายในหนึ่งปีแล้วนะครับ ก็อยากหนุนน้ำใจว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับเรื่องแรกก็คือว่ามันเป็นเรื่องจำเป็นมากนะครับเรื่องที่สองเนี่ยผมจะไปให้เร็วนะครับพระคัมภีร์ใช้คำว่าตักเตือนว่ากล่าวในภาษาอังกฤษใช้คำว่า reproof นะครับภาษาเดิมใช้คำว่า elegimos นะครับคำนี้เป็นคำที่ไม่มีการใช้ในที่อื่นในพันธสัญญาใหม่เลยนะครับคำนี้พูดตรงๆคือแปลว่าบอกให้รู้ว่าผิดอะไร เมื่อแสงของพระเจ้านะครับฉายส่องมาในชีวิตความสว่างจะทำให้เห็นมุมมืดของเรานะครับที่ยังอยู่ในจิตวิญญาณอยู่ในพื้นที่บางอย่างบนชีวิตของเรานะครับแสงเนี่ยจะฉายลงไปในความมืดในใจทำให้เราเห็นข้อบกพร่องบางอย่างที่ถูกพิสูจน์ว่าผิด โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ หลายครั้งนี้นะครับเวลาเราเกิดปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยเนื่องจากพระเจ้าเป็นตัวแปรพี่น้องโทษนะครับพระเจ้าเป็นตัวแปรคงที่พระเจ้าไม่เคยเปลี่ยน เวลามันมีผลลัพธ์ที่มันแตกต่างกับที่พระเจ้าสัญญาเนี่ยมันมันมีเรื่องเดียวคือเราผิดสัญญาหรือว่าเราทำไม่ถูก แล้วเราไม่มีทางรู้เลยนะครับในดีเทลว่าเราผิดอะไร พี่น้องเข้าใจไหมฮะแล้วหลายครั้งพระเจ้าเนี่ยนะครับรอให้เราตอบสนองเรื่องนึงก่อนแล้วค่อยบอกเรื่องต่อไปว่าท่านผิดเรื่องต้องแก้เรื่องอะไร สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราหลายครั้งเราแทบจะไม่มีทางรู้เลยถ้าเราไม่ใช้อุปกรณ์ที่เขาเรียกว่าไฟฉาย ในการฉายให้เห็นความชัดเจนว่ามันมีข้อบกพร่องอะไรในชีวิตของเรา พี่น้องพี่น้องอย่ารู้สึกรู้สึกผิดว่าถ้าเรามีความบกพร่องเพราะอะไรรู้ไหมฮะ เวลาเราหน้าตาเราก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เลยต้องไปทำศัลยกรรม หน้าตาคิ้วจะเบี้ยวบ้างเลยต้องไปทาเครื่องสำอางบนหน้า เราเราไม่มีความสมบูรณ์อยู่แล้วโดยธรรมชาติพี่น้องเข้าใจไหมฮะโดยธรรมชาติของความบาปเนี่ยเรามักจะผิดพลาดอยู่แล้วหมายความว่าไงครับถ้าเราไม่มีอุปกรณ์ที่ชื่อพระวจนะพระเจ้านะครับเราไม่เคยส่องกระจกทุกวันนะครับท่านจะไม่เห็นเลยว่าท่านผิดอะไรบ้าง เรื่องที่สองนี่นะครับส่วนอันที่สามเนี่ยนะครับบอกว่าปรับปรุงแก้ไขคนที่เป็นคนดีเนี่ยในภาษาอังกฤษใช้คำว่า correction แต่ในภาษาเดิมเป็นคำอีกคำที่แปลกมากนะครับใช้คำว่า e p a o t o s i s นะครับคำนี้เป็นคำที่แปลยากมาจากการรวมของสามคำมาคำว่า epe and แล้วก็ orthos นะครับคำสามคำรวมกันตรงหมายความว่ายังไงนะครับ แปลว่านะครับพระวจนะพระเจ้าเนี่ยมีฤทธิ์อำนาจทำให้คนที่ล้มลงไปที่พื้นคำว่า orthos แปลว่าตั้งตรงขึ้นหมายว่าไงครับในภาษาเดิมแปลว่าพระวจนะพระเจ้านี่นะครับนอกจากส่องให้เห็นความผิดว่าผิดเรื่องอะไรจะได้แก้ไขถูกนี่นะครับยังปลดปล่อยฤทธิ์อำนาจนะครับยกคนที่น็อกลงที่พื้นให้สามารถลุกขึ้นมายืนได้บนขาตัวเองอีกครั้งหนึ่ง พระคัมภีร์บอกปรับปรุงแก้ไขคนให้คนดีแต่ว่าจริงๆมันแปลแปลไม่ถูกอะมันต้องใช้คำว่าพระวจนะพระเจ้านะครับทำให้คนที่เคยติดยาสามารถลุกขึ้นมาเป็นคนที่ทำการทำงานได้ พระวจนะพระเจ้านะครับสามารถทำให้คนบางคนเนี่ยนะครับที่ล้มทั้งยืนลงไปที่พื้นแล้วในบางเรื่องอาจจะท้อใจนะครับบางเรื่องท้อแท้อย่างนี้นะครับล้มลงไปที่พื้นแล้วสามารถลุกขึ้นมายืนบนขาตัวเองได้อีกครั้งนึงนี่แหละคุณสมบัติของพระคัมภีร์พี่น้องเอเมนไหมธุรกิจที่ล้มไปแล้วของท่านความสัมพันธ์ที่ล้มไปแล้วสุขภาพที่ล้มไปแล้วนะครับจะสามารถกลับมายืนตรงได้อีกครั้งเมื่อพระวจนะพระเจ้าเข้ามาในชีวิตของท่านนะครับและสุดท้ายนี้นะครับพระคัมภีร์บอกว่าอบรมในเรื่องความชอบธรรมนะครับคำว่าอบรมในความอบรมเนี่ยมาจากคำว่า paidia นะครับที่แปลมาจาก pais ที่แปลว่าเด็กนะครับ paidia เนี่ยแปลว่าการฝึกเด็กนะครับพระคัมภีร์บอกว่าพระวจนะพระเจ้านอกจากคุณสมบัติที่ผมเล่าเลยนะครับยังมีความหมายว่าการฝึกเด็กให้การศึกษากับเด็กเพื่อเตรียมให้เด็กพร้อมที่จะดำเนินชีวิตและอย่างมีชัยชนะ พระคัมภีร์บอกว่าในพระวจนะพระเจ้านะครับถูกส่งออกไปเพื่อทำให้ชีวิตของท่านนะครับถูกฝึกถูกสอนในสมัยโบราณการฝึกเด็กมีความสำคัญมากๆนะครับความชอบธรรมก็คือดีไคโอซูนะครับที่มาจากภาษาเดิมที่เป็นแปลว่าอะไรที่ถูกต้องนะครับหมายว่าเมื่อเชื่อมกันเนี่ยนะครับพระคัมภีร์บอกว่าพระคัมภีร์มีคุณสมบัติหนึ่งคือการฝึกคนที่ยังอ่อนประสบการณ์ให้พร้อมที่จะมีชัยชนะในทุกเรื่อง ว้าวนะครับหน้าตาดูไม่ค่อยว้าวกันนะฮะเป็นฝึกให้มีความสำเร็จมีชีวิตที่บริสุทธิ์ได้นะครับรวมๆนะครับพระวจนะพระเจ้าได้รับการดลใจจากพระเจ้านะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญจำเป็นมากที่สุดในการที่จะดำเนินชีวิตในการทำสิ่งต่างๆนะครับทำให้รู้รู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกแก้ไขจุดบกพร่องได้สามารถนำชีวิตท่านที่ล้มในบางพื้นที่กลับขึ้นมายืนบนขาตัวเองได้ครั้งหนึ่งนะครับและเตรียมให้เราไปสู่เป้าหมายในการที่มีมาตรฐานสูงสู่ชีวิตที่บริสุทธิ์ได้ในที่สุดนะครับเนี่ยแหละเป็นคุณสมบัตินะครับถ้าพี่น้องปรารถนาจะเดินติดตามพระเจ้าถึงวันสุดท้ายนะครับการละเลยพระวจนะพระเจ้านะครับหรือการศึกษาพระวจนะพระเจ้าด้วย ด้วยท่าทีของการ ดูโซเชียลไปด้วยนี่นะครับ มันจะทำให้ท่านคาดสิ่งสำคัญไม่มีอะไรแย่กว่าการที่ใช้คำว่ารู้แล้ว คำที่เลวร้ายที่สุดในการศึกษาพระวจนะพระเจ้าก็คือเคยได้ยินแล้ว หรือว่าเรื่องนี้ฉันฟังมาอาจารย์พูดแล้วคนเดิมสอนเรื่องเดิมแต่ถ้าที่ผมสอนผมไม่เคยสอนซ้ำเลยนะฮะประเด็นเดียวก็คือว่าที่ท่านจะรู้สึกว่า แย่ที่สุดนะครับคือการพี่น้องไม่มีอะไรไม่มีอะไรที่รับสิ่งดีไม่ได้มากไปกว่าแก้วที่เต็ม พี่น้องเข้าใจไหมนะครับแก้วแก้วที่เต็มนี้นะครับจะไม่สามารถเพิ่มเติมอะไรเข้าไปได้อีกเลย ประเด็นที่แก้วเต็มก็คือใส่บางอย่างเอาไว้แล้วไม่ยอมเอาออก แล้วคริสเตียนจำนวนมากนี่นะครับจะเล่าให้ฟังนะครับคริสเตียนที่เพิ่งเชื่อพระเจ้าแรกๆนะครับ ผมเนี่ยเป็นคริสเตียนมาปีนี้ก็ตั้งแต่ปีสามสิบแปดปีนี้ก็น่าจะเกือบยี่สิบเก้าปียี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเออประมาณนี้นะฮะ เออก็ไม่ได้มีชีวิตประวัติดีงามอะไรมากมายนะครับหลงหายมาหลายรอบนะครับแล้วก็แต่ประเด็นก็คือว่าผมอยากเล่าให้ฟังนะครับคนจำนวนมากเนี่ยเดินไม่ถึง หลงหายไปแล้วก็ไม่แน่นะครับบางคนติดตามพระเจ้าอยู่ดีๆวันนี้นะฮะอีกห้าปีข้างหน้าผมไม่รู้ว่าท่านจะเดินติดกับพระเจ้าหรือเปล่าแต่ประเด็นที่สำคัญเลยก็คือว่าเรื่องที่สำคัญเลยก็คือว่าหลายครั้งนี้นะครับการวางชีวิตบนรากฐานของพระวจนะที่ไม่ได้จริงจังนะครับเป็นคนที่เคยสิ่งที่น่ากลัวพี่น้องรู้ไหมครับว่าลูกสบหลายหลายคนเลยนะครับหรือว่าลูกคริสเตียนหลายๆคนเลยนะครับหลงหายตอนโต ทำไมรู้ไหมฮะ เพราะว่าเขาเนี่ยนะครับไม่ได้ระวังเพราะเขาอยู่ในโหมดที่เขารู้แล้ว หรือว่าบางคนที่ที่อาจจะผูกพันกับพระเจ้ามันมันก็เลยไม่สำคัญว่าว่าท่านเนี่ยเป็นใครตอนนี้ มันสำคัญว่าท่านต้องพยายามคีปตัวเองให้เดินกับพระเจ้าไปให้ถึงรักษาชีวิตที่มันจะแล้วแล้วอุปกรณ์เดียวเลยนะครับที่สำคัญมากๆเลยก็คือการรู้พระวจนะ ผมสังเกตเลยนะครับคนที่มีพระวจนะพระเจ้าในชีวิตอย่าดูวันรากฐานมาดีๆนะครับจะไม่ค่อยสั่นไหวเท่าไหร่อาจจะมีเขย่าบ้างแต่ก็ยังมั่นคงในการเดินติดตามพระเจ้า แล้วฟังดีนะครับรากฐานของพระวจนะไม่ใช่เป็นแค่การรู้เยอะแต่เป็นการรู้และทำตามทุกเรื่องเท่าที่ท่านเข้าใจ พี่น้องเข้าใจไหมครับพอเสามันตอกไปเรื่อยๆนะครับตอนที่ลมมันพัดมามันเขย่านะครับ มันสั่นใจเวลามีเอ่อโทษนะฮะมีผู้หญิงนะผู้ชายหน้าตาดีมาจีบเราเนี่ยนะครับเป็นผู้ไม่เชื่อเนี่ยนะครับดูหน้าตาเป็นคริสเตียนมากกว่าคนในโบสถ์อีกนะครับดูแล้วดูเป็นคริสเตียนมากกว่าคนในโบสถ์เยอะเลย <coughs> นะครับเอ่อคนในโบสถ์นี่หน้าตาไม่เป็นคริสเตียนเลยนะครับ <coughs> นะครับกินข้าวก็มุมมามนี่นะครับสุดท้ายนี่นะครับก็เอ๊ะมันมันสั่นไหวใหญ่โตแต่พอท่านเป็นคนที่พี่น้องรู้ไหมว่าจริงๆเนี่ยมันไม่ได้เป็นการรู้เยอะนะ ทำไมรู้และทำตามรู้ไหม เพราะว่ารู้และทำตามคือการยกน้ำหนัก มันคือการสร้างกล้ามเนื้อ คนที่อยากยกน้ำหนักเยอะๆนะครับพออยากยกทีเดียวดินยกไม่ได้นะครับกล้ามเนื้อมันไม่รับ เพราะไม่เคยฝึกและทำตามมาเรื่อยๆคนที่เชื่อฟังพระวจนะทีวันนี้วันนี้นะครับทีเช่นฟังเรื่องวันนี้ปุ๊บนี่นะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงทันทีไม่เคยอ่านพระคัมภีร์เลยจริงจังนะครับการเป็นอ่านพระคัมภีร์ท่านคือคนที่ฟังและทำตาม ทำตามวันละนิดวันละหน่อยนี่นะครับกล้ามเนื้อท่านจะแข็งแรงแล้วพอในวันแห่งการที่เจอการล่อลวงมากๆนี่นะครับท่านจะตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาด ผมเรียนรู้อันนึงนะครับการยอมพระเจ้าบางเรื่องมันทำให้ผมเรียนยอมพระเจ้าได้มากขึ้นเรื่อยๆ ทีละนิดทีละนิดทีละนิดหมายว่านี้เป็นเรื่องสำคัญกว่าที่เราจะเป็นคนที่ฟังและยอมผมไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ในเรื่องบางคนจะบอกอาจารย์ไม่มีหลักสูตรจริงๆนะครับถ้าไปอยู่เข้าโปรแกรมบททั้งหมดนี้นะครับไล่อะไรเป็นซีรีส์ซีรีส์เนี่ยไปฟังหมอของคุณหมอก็ฟังไม่หมดเลยนะครับ น่าจะ สองสามพัน ตอนแล้วมั้งฮะ เอ่อแล้วก็ของที่โบสถ์มันก็มีอาจจะเป็นคล้ายๆเกิดมานาประจำวันนี่นะครับท่านก็ฟังฟังไปเรื่อยอาทิตย์นึงก็มีให้ฟังเยอะเต็มไปหมดนี่นะครับท่านก็ฟังไปเรื่อยนะครับแค่ฟังพระคัมภีร์ที่อ่านให้ฟังมันก็ได้หลายหลายข้อเลยนะฮะอาจจะไม่ต้องสนใจเนื้อหาผมนี่นะฮะแต่ประเด็นก็คือว่า พระวจนะพระเจ้านี่นะครับจะทำให้ท่านเป็นยังไงครับอย่างแรกนะครับท่านสร้างชีวิตบนพื้นฐานหรือหลักการที่ถูกต้องไม่อยู่บนปรัชญาที่มันแอบแฝงว่าเหมือนจะถูกในความเป็นคริสเตียนเรื่องที่สองเลยนะครับมันทำให้ท่านเนี่ยนะครับรู้ว่าอะไรผิดในชีวิตจะได้แก้ไขที่ถูก เรื่องที่สามเนี่ยนะครับมันทำให้ท่านเนี่ยล้มลงในบางเรื่องท่านลุกขึ้นมายืนได้อีกครั้งหนึ่ง อันที่สี่มันทำให้ท่านพร้อมในการจะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องในการงานที่ท่านทำ เหมือนน้องน้องอันเอนี่นะครับไปทำไปทำมาเนี่ยนะครับชีวิตก้าวขึ้นมาเป็นอะไรนะฮะเป็นสักที่อย่างหนึ่งอะแต่ก็มีตำแหน่งที่แบบได้รับความรับผิดชอบความไว้วางใจจากหัวหน้างานอย่างมากนี่นะครับหมายว่าชีวิตเรามันจะสูงขึ้นถูกพักพร้อมให้กระทำดีการดีทุกอย่างนะครับผมเลยอย่างหนุนน้ำใจนะครับว่าอยากให้ท่านพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับหรือทุกคนนะครับใส่ใจกับพระวจนะแล้วก็ฟังและทำตามแล้วก็ใส่ใจกับการศึกษาพระคัมภีร์จริงๆนะครับเราเราไม่มีข้ออ้างได้เลยว่าเราไม่รู้จักพระวจนะพระเจ้าอย่ามาตอบนะครับว่าลูกลูกของดาวิดชื่อเปาโลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ฟังแล้วมันเสียดแทงใจนะครับแบบเชื่อพระเจ้ามานานแล้วไม่เคยอ่านพระคัมภีร์จบเลยไม่เคยใส่ใจพระวจนะไม่เคยรู้เรื่องเลยเลยพอมาเป็นเด็กเล็กๆนะครับเหมือนลูกผมเนี่ยเด็กๆเนี่ยกินมุมมามหรือว่า บางอันทำไม่ได้ก็ไม่มีใครโกรธนะแต่ถ้าสมมติอายุเท่า สักประมาณยี่สิบปีแล้วยังกินมุมมามอยู่นี่มันก็คงน่าตำหนิเหมือนกัน พี่น้องเข้าใจไหมครับยิ่งท่านรู้มากขึ้นนะครับอยากให้ความรู้ท่านมันเท่ากับตอนเชื่อพระเจ้าวันแรกผมอยากหนุนน้ำใจให้อ่านพระวจนะจริงๆแล้วก็ใส่ใจกับพระคำพระเจ้านะครับพระเจ้าให้พรครับ